เฮ้ย what the fuck เอาจริงดิ ยิงยิงตำรวจก่อนเลยไหมยิงตำรวจก่อนเลยไหมเอาเอาเอาสักหน่อยนะหมั่นไส้มานานแล้ว สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่งวันนี้เราอยู่กับเกม Internet Cafe Simulator 2 นะฮะ คลิปนี้เนี่ยก็ต่อจาก part ที่แล้วนะ ต้องการเงิน สองหมื่นห้าพัน ดอลให้กับคุณลุงโฮโบนะครับ เราจะไปดูกันครับว่าลุงโฮโบเนี่ยจะเอาตังเราไปทำอะไรนะฮะ เขาต้องการเงิน สองหมื่นห้าพัน ดอลนะ เอาไปซื้อ power reactor นะครับ ซึ่งจะทำให้งานของเขาเนี่ยสำเร็จเนาะ งานอะไรไม่รู้ แต่ต้องทำ <laughs> ไม่งั้น quest อื่นไม่มาครับ อ้าวพร้อมแล้ว จ่ายเลยครับ อืม แล้วไง ลบสองหมื่นห้าเลยนะ ลุงอย่านิ่งดิ ลุง โอ้ย หวังว่านะ หวังว่าเขาจะให้อะไรเราตอบแทนกลับมานะครับ ผมไปเล่นมาเพิ่มนะ ดูครับ โหดไหม โหดสุดๆ ข้างซ้ายเป็นเหมือง ข้างขวาเป็นคอมเนี่ย ต้องบอกว่าเนี่ยมันไม่ใช่ร้านเน็ตแล้วนะตอนนี้ มันเป็นเหมืองบิตคอยไปแล้วครับ ร้านผม ร้านเน็ตเนี่ยเป็นแค่งานอดิเรกนะครับ งานหลักคือเปิดเหมืองนะฮะ ทีนี้เรามีเงินเราว่าจะต้องขยายร้านแล้วครับ อ่า สแตร์เอาเลยนะ วันนี้เราจะไปกันอย่างรวดเร็วครับ พื้นที่ชั้นบนนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับว่าชั้นบนเราเป็นยังไงนะ โอ้ บันไดอย่างนี้เหรอ เออ โอเค ซื้อเพิ่มไหมครับ สามพัน ขยายไปเลยเพื่อนนะ รวยครับ ขยายมาอีกห้องนึง อืม ผมว่านะ เรายกเหมืองมาไว้ตรงนี้ดีกว่าครับ โอ้แน่ เฮ้ย มึงขึ้นบันไดได้ด้วยเหรอ cleaner เกมนี้แม่งสุดยอดจริงครับ อ้าว โอเค โอ้ย โคตรโหด เงินตอนนี้เรามีทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หกร้อยสี่สิบ นี่เราขุดไว้มี ศูนย์จุดสองแปด เหรียญนะ เหรียญหนึ่งเนี่ย สองหมื่นหกพัน นะครับ ขายไปครับจาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เป็น หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ อ่า ตอนนี้เหลือแค่ speed นะ อัพ ability นะครับ คาเฟ่เราอัพเต็มแล้วนะครับ น่าจะซื้อได้อีกครับ ใส่ให้หมดครับ อย่าให้เหลือ วันหนึ่งเนี่ยมันจะซื้อการ์ดจอได้ประมาณ หก อันนะครับ เนี่ยเราต้องมากด approve ทุกครั้งเลยนะครับ มันมีเทคนิคอยู่นะ Ghost ครับ Ghost ไอ้ Police Control เนี่ยก็คือเราจะรู้ก่อนครับว่าตำรวจจะมาตรวจ อันที่สองก็คือ Fake Review จ้างคนมากดไลค์ให้ครับ อันสุดท้ายก็คือโปรแกรม Auto Approve เป็น mod Cafe Soft Application ทำให้กด Approve ได้นะครับ เราไม่ต้องมานั่งกดนั่งกดนะครับ ซื้อฮะ ซื้อแล้วอะได้ไปยังอะได้แล้วปะ อ่า นี่นี่ตรงนี้ขึ้นมาครับ auto approve ได้ อ้าว แต่ตอนนี้ตีห้าแล้วครับ ตายแล้ว ปิดร้าน ปิดร้าน ปิดไม่ให้ออกได้ไหม ลองดิ ทะลุออกมาไหม ทะลุออกมา ทะลุออกมาได้ยังไง อ่ะ นอนดีกว่าครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ นี่ผมลุ้นมากเลยนะ ว่าโฮโบเนี่ยจะให้อะไรเราตอบแทนนะครับ เดินย่องย่องไว้ใจได้ไหมเนี่ย เอาจริง คุยครับ ตอนนี้เนี่ยฉันทำอุปกรณ์สำเร็จแล้ว ฉันจะให้นายทดลองใช้ แต่ระวังล่ะ มันอันตราย อาวุธอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย what the fuck เอาจริงดิ ยิง ยิงตำรวจก่อนเลยไหม ยิงตำรวจก่อนเลยไหม เอา เอา เอาสักหน่อยนะ หมั่นไส้มานานแล้ว สัก สักทีไหม สักทีนะ หนึ่ง สอง สาม อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตำรวจ ใส่เกราะอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ฟาบ เฮ้ย มันเป็น มันเป็นเหมือนแบบยิงปืนเลเซอร์อ่ะ อืม เก๋าไหม เฮ้ย ทำไมไม่โดนวะ มันต้อง ต้องเว้นระยะปะ ต้องเว้นระยะนิดนึงครับ เฮ้ย พี่มืดก็ไม่โดน เอ๊ะ ทำไมบางคนมันยิงไม่โดนวะ เอาพอแล้วพอแล้ว อันนี้คือให้เราไว้ใช้เลยปะ เอาไว้ถล่มร้านฝั่งตรงข้ามดีไหม เอาจริงนะ ตรงอัปเกรดไปแล้วก็มาดูที่ไอเทมครับ ไมโครเวฟ อ่า ซื้อครับ ช่องฟิตซื้อครับ อุ้ย ถ้าอย่างนั้นก็ซื้อไปเลยเถอะนะ เหลือไว้ทำไม สปิก พรีเมียมอีก อ่า เอา เอามา มา มา ในหมวดไอเทมเนี่ย เราเหมาหมดของเกมที่มีแล้วนะ ช่องฟิตนะฮะ interact อะไรได้ไหมครับ ทำอะไรไม่ได้เลยครับ อ่า เครื่องทำกาแฟครับ อ่า ไมโครเวฟครับ ซื้อมาทำไมเนี่ย เฮ้ย ตำรวจมา ตำรวจ โดนบินครับ illegal miner งั้นหรือ ขุดเหมืองเยอะเกินเหรอครับ โห แต่ปรับห้าร้อยนะ ไม่สนใจเหรอครับ เพราะอะไรครับ นี่เดี๋ยวดูครับ อุ้ย ขายไปทีครับ หมื่นสามเลยมั้งเนี่ย หมื่นสามครับ นะ นี่แหละครับ ขุดได้หมื่นสามโดนปรับห้าร้อย ใครจะเลิกขุดวะ ตอนนี้เงินเราสองหมื่นสี่นะ อัปเกรด อัปเกรด เราเริ่มจากคอมก่อนเลยไหม คอมที่แรงที่สุดราคาเท่าไหร่ฮะ เก้าอี้ครับ เก้าอี้ก็ต้องแพงสุด gaming ครับ พันหกครับ คีย์บอร์ดก็ต้องดีสุดฮะ เกมโปรกับเกมเมอร์ S Plus นะครับ อันนี้ดีกว่าครับ พันร้อยครับ มอนิเตอร์ที่แพงที่สุดคือพันห้าทรงเหมือน Alienware เลย แล้วก็เมาส์ฮะ เมาส์ที่ดีที่สุด แปดร้อยหรอ ผมชอบ Gamer Pro เพราะตอนแรกคีย์บอร์ดเราเป็น Gamer Pro เหมือนกันนะ Gamer Pro คีย์บอร์ดก็เมาส์ก็ต้องเป็น Gamer Pro เมาส์แล้วกันนะ จะได้เข้ากันนะครับ mouse pad อ่ะ เอาเป็นแบบสไตล์มินิมอลนะ หนึ่งร้อยโต๊ะครับ โต๊ะที่แพงที่สุดครับ นี่ Pro Gamer Table ครับ แปดร้อยครับ หรือ upgrade Able Table ดีวะ อันนี้มันเหมือนคอมบ้านไปหน่อยเนาะ คือถ้าคอมบ้านเราอาจจะใช้โต๊ะแบบนี้ได้ครับ แต่ถ้าเป็นคอมร้านเกมเนี่ย เอาเป็นแบบดูแบบไม่รกดีกว่านะ Gamer Table ครับ โอ้ซื้อมันเลยครับ ราคารวม แปดพัน ห้าดาวทุกอย่างครับ เราจัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดมาให้กับร้านแล้วครับนะ คอมสุลต่านครับ กดครับ แล้วรอคุณอูดมาส่งได้เลยนะ ยังไงเดี๋ยวเรื่องการ renovate ร้านเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ตีสี่ครับ ปิดร้านครับ อ้าว แล้วเดี๋ยวอูดมาส่ง โอ้โห ดูของ เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าคอมแบบสุลต่านเป็นยังไงเนี่ย ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปของเกม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ